สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ มาพบมาพ้อกับดอลลาร์มื้อนี้ในวันที่ 7 กันยายน พ.ศ. 2564 เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ มื้อนี้ก็สิเอาตัวเลขมาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมคือเก่านะครับ ผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้แหน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับ กดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆของดอลลาร์ก่อนหมู่นะครับผม ครับ ตัวเลขที่สิเอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งในมื้อนี้นะครับ พี่น้อง เป็นตัวเลขของคนคำนวณเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เพิ่นให้มันก็บ่เข้าดอกพี่น้องนะครับ แต่ว่าเพิ่นให้บ่หลายชุดนะครับ ก็เลยอยากเอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมลองเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งนะครับ ของคนคำนวณนะครับ มันมีสถิติเก่าสถิติเดิมเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ดอลลาร์ได้เอาลงให้เบิ่งในคลิปก่อนนี้นะครับ แล้วคลิปนี้ก็อาจจะลงให้เบิ่งอีก เพราะว่าอาจจะมีหลายๆท่านนะครับ ที่อาจจะบ่ได้เบิ่งคลิปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งสถิติเก่าของเพิ่นนะครับ สิเว้าแบบคร่าวๆจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เป็นสถิติเก่านะครับ เข้ามาหลายงวดนะครับ หลุดมางวดนี่เป็นงวดที่ 4 นะครับ พี่น้อง หลุดนะครับ ตั้งแต่ต้นปีนะครับ พี่น้อง หลุดมาสี่งวดนะครับ เดี๋ยวสิเว้าให้เบิ่งจักหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ งวดที่เพิ่นให้นะครับ พี่น้องนี่ครับ ให้มานะครับ 51 นะครับ มันก็ออก 15 นะครับ พี่น้อง ออกตัวกลับ ให้มา 07 นะครับ มันออก 307 เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ วันนี้คร่าวๆ นี่ครับ อาจสิบ่ให้เบิ่งยาวปานใดพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวเลขนะครับ ที่เพิ่นให้ เดี๋ยวมาเบิ่งงวดล่าสุดก็แล้วกันนะครับ พี่น้อง นี่ครับ งวดล่าสุดนะครับ เพิ่นให้ 40 ชุดเดียวตัวเดียวนะครับ แต่ว่ามันไปออก 475 นะพี่น้องเนาะ ล่างกับ 79 นะครับ อันนี้ก็คืองวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่นะครับ ผม บ่เข้านะครับ พี่น้อง ตัวเลขของคนคำนวณนะครับ นี่ครับ สถิติเก่าของเพิ่นนะครับ เอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ บางท่านนะครับ อาจสิยังทันได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ อาจสิบ่ทันได้เคยชมคลิปของดอลลาร์ หรืออาจสิพลาดชมไปนะครับ สำหรับตัวเลขของคนคำนวณนะครับ ที่อยากเอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ เพราะว่ามันบ่หลายโตนะครับ เข้าบ่เข้าก็จั่งใดก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มันแค่ชุดสองชุดเท่านั้นเองนะครับ ทุกๆเทื่อนะครับ เพิ่นสิให้มางวดละชุดนะครับ พี่น้อง งวดนี้นะครับ ดอลลาร์ก็เลยบอกว่าคุณพ่อมีตัวรองบ่นะครับ มีเป็นหยังคือให้แค่ชุดเดียวนะครับ พี่น้อง เพิ่นก็เลยบอกว่ามันก็มีอยู่ แต่ว่าเอาไปแค่ชุดเดียวพอนะครับ ก็เลยขอนำเพิ่น เว้าง่ายก็คือ ไอ้ขยันขยอเพิ่นจักหน่อยพี่น้องนะครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ให้บันทึกเสียง เพิ่นบ่ให้อัดคลิปเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็เลยว่าคันมีอีกจักชุด หรือว่ามีตัวรองก็ขอไปนำแหน่คุณพ่อ เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางเท่านั้นล่ะนะครับ แต่จริงๆนะครับ งวดนี้เพิ่นก็ให้มาชุดเดียวเท่านั้นนะครับ พี่น้อง แล้วก็ขอเพิ่มมาเป็นตัวรองนะครับ เพิ่นว่าตัวรองบ่ค่อยออกดอก งวดที่ผ่านมาก็ให้มาชุดเดียวนะครับ บ่มีตัวรอง คุณพ่อเพิ่นว่าเล่นตัวเดียวชุดเดียวหั่นละนะครับ คันได้ก็ให้มันได้หลายๆไปโลดนะครับ อันนี้ก็คือความคิดของคุณพ่อเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เพิ่นเว้าให้ฟังนะครับ ได้มีโอกาสได้คุยกับเพิ่นนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งตัวเลขของคุณพ่อเลยนะครับ คนคำนวณนะครับผม นี่ครับ ตัวเลขของคุณพ่อ เพิ่นให้มาตัวเดียวชุดเดียวนะครับ พี่น้อง ก็คือ 64 เท่านั้นนะครับ ส่วน 69 นี่ตัวรองนี่นะครับ ดอลลาร์ขอนำเพิ่นมาก็คือขยันขยอถามว่ามีอีกบ่ หรือว่ามีแค่ชุดเดียวตัวเดียว เพิ่นว่าเอาไปแค่ชุดเดียวตัวเดียวนั่นละนะครับ ตอนแรกนะครับ หลังจากนั้นก็เว้าไปเว้ามากก็ใจอ่อนนะครับ พี่น้อง <laughs> นะครับ เพิ่นก็เลยว่า อ่ะ ซั่นก็เอาตัวรองไว้นำก็แล้วกันนะครับ ส่วนมากคุณพ่อเพิ่นให้แค่ชุดเดียวเนาะ เพิ่นว่าคันมันเข้าก็ให้มันเข้าไปตัวเดียวชุดเดียวไปเลยนะครับ คันมันมาเข้าตัวรองเพิ่นก็ถือว่าบ่เข้านะครับ อันนี้ก็คือเพิ่นเว้ามาตั้งแต่ต้นตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ คุณพ่อเพิ่นเฮ็ดไว้ ไว้ซื้อเองนะครับ พี่น้อง ก็คือไว้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเองนะครับ แต่ว่าดอลลาร์ก็ได้ฮู้ข่าวจากคุณแม่ขวัญ ก็ได้ไปขอตัวเลขนำเพิ่น ไปขอบันทึกเสียง ไปขอบันทึกคลิปนะครับ แต่คุณพ่อเพิ่นบ่อยากออกสื่อเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็เลยเอามาเฉพาะตัวเลขนะครับ ตัวรองเพิ่นก็บ่ได้ซื้อดอกพี่น้องนะครับ เพิ่นก็บอกซื่อๆนะครับ เพิ่นซื้อเฉพาะตัวเด่นของเพิ่นชุดเดียวตัวเดียว แล้วเพิ่นซื้อบ่กลับพร้อมนะครับ พี่น้อง ก็คือบนล่างนะครับ อันนี้คือที่คุณพ่อเพิ่นซื้อเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อันนี้นี่ครับ ของคนคำนวณนะครับ 64 ชุดเดียวนะครับ 69 นี่เป็นตัวรองที่ขอเพิ่นมาเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เว้ารายละเอียดให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมฟัง ว่าเป็นหยังงวดนี้นะครับ คือมีสองชุดนะครับ ทุกเทื่อเพิ่นแต่แค่ชุดเดียวนะครับ นี่ครับ งวดที่ 6 กันยายน พ.ศ. 2564 เนาะพี่น้องครับ ส่วนตัวเลขของสำนักอื่นๆนะครับ บ่ว่าจะเป็นอาจารย์ทองฟ้าขานะครับ เซียนในตำนานนะครับ เดี๋ยวสิไปตามให้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ แล้วก็ปู่ปริศนายังทันได้ไปตามนะครับ ตัวเลขของปู่สำนักสงฆ์คันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็สิเอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับผม แล้วก็หลายๆสำนักนะครับ ที่มีหม่องใดเด็ดหม่องใดเด่นนะครับก็สิไปตามมาให้ ถ้าตามบ่ได้นะครับก็สิเอาตัวเลขมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งแบบนี้ล่ะนะครับผมครับ จังในวันนี้ก็ลองเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งนะพี่น้องเนาะของคนคำนวณนะครับแคปหน้าจอไว้เลยพี่น้อง มากันเด็กแน่มื้อนี้นะครับทำงานมาเลิกงานมาค่ำนะครับ พี่น้อง ครับผม แคปหน้าจอไว้แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงสิมีเท่านี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีนะครับรวยๆเฮงๆกันคู่ผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ แล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ